สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัว ไมโครเวฟของ ELECTROLUX นะครับ ซื้อมาจาก เจ ดี Central นะครับประมาณ พัน พันสี่ร้อย กว่าบาทราคาตั้งมัน พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับแต่มันมีโค้ดลด แล้วข้อดีของ เจ ดี ก็คือช่วงนี้เขาส่งฟรีนะครับ ถ้าเป็นบางอันเนี่ยมันถูกกว่าแต่ค่าส่งมันแพงนะค่าส่งร้อยกว่าบาทสองร้อยไปมาก็เลยแพงกว่าก็เลยมามาทานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นง่ายๆนะครับ รุ่นนี้เป็นยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้ยี่สิบลิตรก็ขนาดนี้ความจุก็ประมาณนี้นะครับแต่ตัวภายนอกเนี่ยผมมีตัวเก่าเป็นซัมซุงนะเมื่อกี้ยกออกไปละกลายเป็นว่าซัมซุงนี่ยี่สิบลิตรแต่เหมือนตัวตัวใหญ่กว่าแต่เขียนยี่สิบลิตรเท่ากันอันนี้ก็จะเล็กลงไซส์ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ อ่า แต่นี่เป็นแบบง่ายๆนะเหมือนแค่มีปุ่มแค่ตรงนี้นะครับปรับระดับ ก็ปกติผมก็ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรกับตัวไมโครเวฟหรอกผมก็แค่อุ่น งั้นอุ่นเนี่ยผมเคยซื้อเป็นผมเคยทำรีวิวเป็นที่แบบที่เป็นสัมผัสนะครับกลายเป็นว่าวุ่นวายไปอีกเพราะว่าเราสมมติเราจะใช้อุณหภูมิแบบเต็มกำลังเนี่ยอันนี้เราบิดไปทีเดียว ไอ้กำลังไม่เป็นปัญหามาแต่ถ้าเราจะใช้แบบครึ่งหนึ่งเงี้ย อ่าถ้าเป็นไอ้แบบทัชเราก็ต้องมานั่งปรับปั๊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 บกลายอย่างนั้นแต่กลายว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปปรับเราปรับค้างไว้ทีเดียวนะครับคราวนะอ่าสมมติคุณปั่นคุณอุ่นตรงนี้สามนาทีอ่าเสร็จปุ๊บอันที่สองมาสามนาทีก็ไม่ต้องไปนั่งปรับผมว่าสะดวกกว่าแล้วเวลาช่างใหญ่ทัชทัชเนี่ยสามนาทีก็ต้องกดนะครับนอกจากใช้โปรแกรม auto มันแต่โปรแกรม auto วันนี้บางทีมันไม่เหมาะกับอาหารที่เราใช้นะครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมจะลองอุ่นดูนะครับ เดี๋ยวต้มดูแล้วกันนะเอาอันนี้เอา ร้อนสุดเลยนะครับเอาไม่นานนะครับนาทีเดียวพอแล้วเดี๋ยวมันร้อนเกิน แต่เนื่องจากเวลามันเป็น mechanic นะครับเวลาหมุนมันอาจจะไม่เป๊ะหรอกนะอันนี้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ ถ้าลำบากอย่างนึงก็คือตรงขีดมันเนี่ย อ่ามันเป็นสีขาวนะมันกลืนไปนิดนึงผมไม่รู้ผมว่านะ ถ้าคนแบบสายตาไม่ค่อยดีนะครับหรือมันเป็นเงาๆเนี่ยอ่ามันกันที่มองไม่ออกนะผมน่าจะแบบมีสีสักนิดหนึ่งนะอันนี้ความรู้สึกผมนะแต่บางคนก็อาจจะชอบแบบเป็นมินิมอลนะครับอ่าเป็น สีแบบ ขาวๆอะไรหรือเปล่าเนาะครับก็ตั้งเวลาได้นะครับ สูงสุดก็ตามรูปนะครับอ่าแล้วก็เมนูก็มีตามประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับมาตรฐานทั่วไปไม่มีอะไร ในการทำงานก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีไฟมองเห็นอุปกรณ์ ถ้าดึงก็ตัดเหมือนปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรวัสดุก็ ประมาณนี้นะครับอ่า ร้อนไหม ก็อุ่นๆแล้วครับเพราะว่าอันนี้ผมแป๊บเดียวนะก็แค่เทสให้ดูก็จับจบไปสำหรับคลิปนี้นะครับการรีวิวตัว ไมโครเวฟของตัว ELECTROLUX นะครับ สั่งมาจาก Shopee เอ้ยสั่งมาจาก เจ ดี นะพูดผิดนะครับสั่งมาจาก เจ ดี Central แต่ปกติสั่งใน Shopee นะครับ ไม่ได้สั่งจาก เจ ดี โซนฮอล พอดีเพิ่งมาสั่งเออมันค่าส่งถูกกลายว่าไม่เสียค่าส่งนะครับ บวกลบกันไปก็เออเหมือนประหยัดกว่าหน่อยนึงนะ อ่าเพราะว่าเพราะไอ้นั่นมันถูกกว่าแต่พอบวกค่าส่งไปปุ๊บกลายว่าพอๆกันหรือแพงกว่านะครับแล้วก็ส่งเร็วมากนะสั่งเมื่อวานวันนี้ได้ละอ่าก็ไม่รู้จะถูกใจคุณแม่บ้านที่บ้านหรือเปล่าเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ